สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube นะครับ ไทยแลนด์เข็นมัน 4 ตันกว่านะครับ เห็นพี่เขาว่า อึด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  เฮ้ย ไปเฉยเลยอ่ะ
โอ้ หนักเอาเรื่อง
อันนี้เป็นเครื่องนิสสันเดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องสูบเดียวพี่สันไปดูเครื่องสูบเดียวไป คันนี้นะครับ คันนี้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 เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ เอาโยนใส่บนรถเลยแล้วก็ฟันบนนี้
โอ้ผมไม่จะมาไกล ขยับหลอกนี่เอง
โอ้นิดเดียว
ขยับนิดเดียว
ให้ เขียนมันก็ได้
โอ้เดี๋ยวดูคันโน้นคันโน้นคันโน้น
คุณตาอย่างนี้ดินโยนได้
ครับ
อันนี้ยันมา106สวัสดีครับพี่ ขอดูรถหน่อยนะครับ
ขายไหมพี่สันจะซื้อ พี่สันชอบซื้อด้วย พี่สันเห็นยันมาไม่ได้นะโอ้ถูกใจอ่ะ
ครับยัน
โอ้
มาจากไหนพี่มาจากบึง
เห็นไม่ได้แล้วเข็นมันอ่ะ
เต็มหรือยังเนี่ย เต็มหรือยังเต็มรถยังใส่อีกไหม พอแล้วตา
โอ้ยอย่าเรียกตาต้องเรียกพี่พี่สัน
ป๋า
ป๋าเรียกป๋าอย่าไปเรียกตา
คันนี้เต็มแล้วนะครับ คันนี้กี่ตันป๋า
ใครเจ้าของรถครับเนี่ย
ครับประมาณ กี่ตัน
กี่ตันครับเนี่ย
4 ตันกว่า
4 ตันกว่า
เหมือนกับมาสูงกว่าคันที่
โอ้โห อย่างก็มันคือสูงก็เมื่อกี้
เก็บเมื่อกี้นั้น
กว่า
เนาะครับเหมือนสูงก็เมื่อกี้
แต่อันนั้นมันได้ยาว อันนี้มันได้สั้น
คันนี้ได้5 ตันเหรอครับ
มันแน่นจริง5
พี่
ตัน
โอ้
สั้นกับยาวเท่ากันน้ำหนักเท่ากันแต่ว่าลักษณะไม่เหมือนกัน
อันนี้สูง
อันนี้มันสูง เป็นสูบเดียว
ติดติดไหมป๋า
ติด
สีท่ารถจะติดไหม ติด <laughs> ยักหน้าเลยบอกจ๋าบอกติด
กำลัง106
คันนี้เท่าไหร่160เหรอ
160อ๋อมีคนอยากได้มากนะ106
เฮ้ยพี่สัน ขุขันทีม คล้ายๆได้ยินตรงไหนมาก่อน
ก็ขุขันก็มาจากนู่นเลย
สีเกต
พี่เกียรติ
ใช่ไหมครับ
ไม่
ซื้อป๋า
ติ๊กเกอร์พี่ไปเอามาจากไหน
ซื้อต่อเขามาหรือว่าไงครับ
คือสั่งสดมาเลยอ่ะ
อ๋อ ขุขันเนี่ยผมเคยไปมันอยู่สีเกตครับ ไปแล้วนู่นคันนู้น
โอ้
นู่นคันนู้นเสียงดังอ่ะ
มาดูคันนี้
ป๋าขับใช่ไหมคำนี้เฮ้ยเดี๋ยวเจอรุ่นใหญ่
พักหน่อย
ผมชอบมาก เดี๋ยวดูรุ่นใหญ่ขับนะครับ ป๋าถ้าเกิดมันติดทำไงเนี่ย ดึงเหรอ
ดึง
เอารถไถครับ
รถไถดึงแต่
อ๋อ
ในไร่นี้ไม่ติดอ่ะ
อ๋อ
ทำทางมาแล้ว
อ๋อทำทางมาแล้วเดี๋ยวดูตอนป๋าออกตัว
4 ตันกว่า5 ตัน
5 ตัน ปกติก็จะเห็นแต่
อันนี้มี slow มั้ย slow
อ๋อไม่น่าติดให้มี slow
เกียร์ของ
อ๋อมีทุกอย่าง
ชอบคลาสสิกนะเอาให้พีเอสตาร์ทหน่อย
มีมือหมุนไหมผมอยากใช้มือหมุนนะ <laughs> เฮ้ยอ้าวเกือบติดไม่ได้เร่งเมื่อกี้
อยากให้พีเอหมุน
อ๋ออยากให้ผมหมุนใช่ไหม
สับโดดเลยนะป๋า
เอาแล้ว
เอ้ย สับโดด
แน่ดูรุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่ ป๋าลากไปขายเลยไหมครับ เอ้ยไปขายเลยอ่ะ
มีดำไหมเนี่ยมีดำก็มีเนี่ย
มีดำด้วยโอ้ต่อซื้อมาแพงไหมครับ
300,000 กว่าบาท
300,000 กว่าบาทโอ้โหโอ้โห โอ้300,000 กว่า โอ้ โอ้ ไปได้ด้วยอ่ะโอ้160ครับ ไปเฉยเลย ปกติเราก็จะเห็นแต่ โรดิโก้นะครับ อึ๊บ โอ้ยหน้าแงน ไหวไหวไหวเอ้ย นี่รุ่นใหญ่แขนมันออกจากไร่ ป๋าจะดับป๋าจะดับ <laughs> ไหวไหวไหวเอ้ยโยก โอ้สบายมาก ไปเฉยเลย โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวดูป่าเลี้ยว อายุเป็นเพียงตัวเลขเฮ้ยโอ้ยป๋า ครับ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  เฮ้ย ป๋าขึ้นมาด้วยได้ไหมป๋า ไม่ได้ยินอีก ไปเลย ป๋าไปด้วยได้ไหม ผมขึ้นได้ไหม เอ๊ะ เอ้า โอ้ ป๋าไม่จอดรอน่ะ ป๋ายักหน้าแต่ป๋าไม่จอดอ่ะ โอ้ โอ้ ไปแล้ว เสียงแซดมาก
นี่ทรงไทยแลนด์ เมื่อกี้นี้
เครื่องสูบเดียว นี่ก็สูบเดียว คันแรกอะไรนะ คันแรกนิสสันเหรอ นิสสันฝาแดงนะครับ เครื่องน่าจะเป็น หอบเลยไหมสัน คันนี้ยังไม่เต็มสองคันนะครับ เดี๋ยวรอก่อน
ขากลับ
รอก่อน ผมขากลับนะครับ ไม่น่าจะได้ถ่ายแล้วล่ะ โอ้ คันนี้สวยนะครับนี่ โอ้ย เอ้ย สวย คันนี้สวยนะครับผม ก็ผ่านมาเจอนะครับ เห็นเขาใช้ไทยแลนด์ขัน เอ้ย เข็น ตอนแรกว่าจะถ่ายขากลับนะครับผม ไปๆมาไม่ทัน ขากลับไม่น่าจะทันนะครับ เพราะว่าเห็นพี่เขาว่า น่าจะมืดก่อน ผมก็เลยถ่ายได้แค่นี้นะครับ กำลังขุดกันอยู่ ก็โอเคนะครับผม สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ